สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้คุณแม่จะมาเล่านิทานให้ฟังนะ เรื่องของน้องกระต่ายน้อยช่างคิด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจี มีครอบครัวกระต่ายที่น่ารักอาศัยอยู่ ตัวเอกของเราชื่อ น้องปุยฝ้าย เป็นกระต่ายน้อยขนปุยสีขาว ตากลมโตเหมือนลูกพลับ พุงกลมเหมือนลูกแตงโม น้องปุยฝ้ายมีเพื่อนซี้คือ น้องหมีน้อยใจดี ที่ชอบแบ่งปันน้ำผึ้งหวานๆ และน้องกระรอกน้อยนักวิ่ง ที่วิ่งเร็วปรื๋อไปทั่ว วันหนึ่ง คุณครูเต่าได้ประกาศว่า จะมีการประกวดวาดภาพระบายสีที่สวยที่สุดในป่า ทุกคนตื่นเต้นกันใหญ่ น้องปุยฝ้ายเองก็อยากจะวาดรูปสวยๆ แต่พอถึงเวลาต้องหยิบสีขึ้นมา น้องปุยฝ้ายกลับรู้สึกประหม่า ไม่กล้าแสดงความคิดของตัวเองออกมา กลัวว่ารูปที่วาดจะไม่สวยเท่าเพื่อนๆ ขณะที่น้องปุยฝ้ายกำลังลังเลอยู่นั้น น้องหมีน้อยก็เดินเข้ามาปลอบ ไม่เป็นไรนะปุยฝ้าย วาดออกมาเลย จะเป็นยังไงก็สวยทั้งนั้นแหละ น้องกระรอกน้อยก็เสริมว่า ใช่ใช่ ปุยฝ้ายต้องกล้าแสดงออกสิ เมื่อได้ยินคำพูดของเพื่อนๆ น้องปุยฝ้ายก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมา น้องปุยฝ้ายสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆ หยิบพู่กันมา ระบายสีดอกไม้สีม่วง ต้นไม้สีเขียว ท้องฟ้าสีฟ้าอ่อนๆ และแต่งเติมก้อนเมฆให้ดูเหมือนขนแกะ น้องปุยฝ้ายไม่ได้กังวลว่ารูปจะเหมือนใคร แค่วาดในสิ่งที่ตัวเองคิดออกมาอย่างเต็มที่ พอถึงวันตัดสิน ทุกคนต่างนำภาพวาดมาแสดง น้องหมีน้อยวาดน้ำผึ้งไหลย้อย น้องกระรอกน้อยวาดต้นไม้ที่ตัวเองชอบปีน แต่ภาพของน้องปุยฝ้ายก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร เพราะรูปดอกไม้ของน้องปุยฝ้ายดูมีชีวิตชีวาเหมือนกำลังจะบานสะพรั่งเลยทีเดียว คุณครูเต่าประกาศชมภาพวาดของทุกคน พร้อมให้ข้อคิดว่า ภาพวาดทุกภาพสวยงามในแบบของตัวเองนะจ๊ะ ที่สำคัญคือการที่เราได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และกล้าแสดงออกมาอย่างมั่นใจ ตั้งแต่นั้นมา น้องปุยฝ้ายก็ไม่เคยกลัวที่จะแสดงความคิดเห็นอีกเลย เพราะน้องปุยฝ้ายรู้แล้วว่า การกล้าพูด กล้าแสดงออกอย่างมั่นใจ คือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขและเก่งขึ้นในทุกๆ วันไงล่ะจ๊ะ เด็กๆ ก็เหมือนกันนะ ต้องกล้าแสดงออกอย่างมั่นใจนะจ๊ะ แล้วทุกอย่างจะดีเองจ้ะ